สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันพระ แรมแปดค่ำ ก็จะไปทำบุญ <laughs> ตื่นแต่เช้าครับ นะ เสื้อขาวผ้าขาวซักไว้ก็ต้องรีดซะก่อนให้เรียบร้อยก่อน เราเป็นชาวพุทธครับ บางคนก็ไปทุกพระนะครับไม่ว่าจะเป็นพระแปดค่ำ สิบห้าค่ำ ส่วนผมนั้น สะดวกพระไหนก็ไป นะไปวัดไม่จำเป็นต้องไปวันพระหรอกครับวันธรรมดาก็ไปได้ ไปพบหลวงพ่อ เป็นเพื่อนพระ ชวนพูดชวนคุย วัดตำบลมดินมีเยอะครับห้าหกวัด ส่วนที่วัดหนุ่มใหญ่ ขึ้นทำบุญประจำก็คือวัดเขาผึ้ง วัดเขาผึ้งเนี่ยเป็นวัดที่ อยู่กับติดกับบ้านของหนุ่มใหญ่ หนุ่มใหญ่บ้านติดภูเขา <laughs> ภูเขาไม่สูงหรอกครับเป็นภูเขาย่อมๆที่เขาเรียกเขาผึ้งก็คือ ผึ้งเยอะมีต้นยางแล้วก็ผึ้งเยอะ เขาเรียกว่าวัดหม่อน หม่อนต้นผึ้ง ก็เลยใช้เป็นนามวัดมาจนถึงปัจจุบัน วัดนี้สร้างมาสองครั้งครับ ครั้งแรกก็รุ่นปู่ย่าตายายของเราสร้างไว้ แล้วก็ถูกเป็นวัดร้างครับ ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี ก็เป็นวัดร้างเป็นป่าอยู่ พี่น้องประชาชนคนเมืองดินนะครับ ก็มาชวนหนุ่มใหญ่ ว่า เรามาสร้าง วัดเก่าแก่ให้กลับคืนมาอีกเถอะ ชวนหนุ่มใหญ่ให้ประกาศหอกระจายข่าว ตอนนั้นหนุ่มใหญ่เป็นประธานอสม <laughs> มีหอกระจายข่าว ก็ประกาศ พอประกาศปุ๊บว่าใครอยากจะให้ วัดเขาผึ้งกลับคืนมาเป็นวัดเหมือนเมื่อก่อนที่มันร้างไป ก็เชิญบริจาค ก็ประกาศอยู่ สามวันครับ นะ ช่วยกันเก็บเงินเรียรายเงิน พอได้เงินแล้วปุ๊บ สามสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าพันบาท เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยหลายปีแล้วนะครับ พอได้เงินแล้วก็ ไปซื้ออิฐซื้อปูนมาทำกุฏิหลังเล็กๆนิมนต์หลวงพ่อ ที่เขาเคยอยู่วัดเขาผึ้งนั่นแหละ เขาบวชอีกครั้งก็นิมนต์ขึ้นไปอยู่ ญาติโยมก็ขึ้นไปทำบุญกัน เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ เขาเป็นวัดในตำนาน ตอนเป็นเด็กผมไม่กล้าขึ้นไปครับกลัว มีแต่เสาโดเดโดเด เศษขวดเศษแก้วเศษจานเต็มไปหมด แล้วสมัยก่อนนะครับ พ่อแม่เขาก็จะบอกลูกหลาน นะอย่าไปวัดตอนกลางค่ำกลางคืนระวังเปรต เราก็กลัวเปรตครับ <laughs> ไม่กล้าขึ้นไป คำพูดเหล่านี้นะครับเป็นคำพูดที่หลอก หลอกเด็ก นะแล้วเปรตก็มีจริงๆนะครับ นะเทศกาลเทโวนะเขาจะแห่เปรตกัน เด็กก็เลยกลัววัด ไปวัดกลัวเปรต มันก็เป็นคำพูดที่ ทำให้เด็กกลัว วันนั้นเด็กเด็กจะไปวัดก็ไปกับผู้ใหญ่ไง รีดผ้าทำไมรีดเอง ทำไมไม่ให้แม่บ้านทำ อะไรก็แม่บ้านแม่บ้านนะครับ แค่เขาทำกับข้าวกับปลาเขาก็เหนื่อยแล้วไงเราอะไรทำได้เราก็ต้องทำ จริงไหมเล่า ทำทำไมครับก็เป็นการช่วยกัน เอออีกในอีกในหนึ่งก็ช่วยแบ่งเบาภาระเขาเขาจะรักเมตตาเราไง เออ อยู่ๆไม่ทำอะไรเลยนั่งสั่งนั่งสั่ง เขาก็จะไม่รัก <laughs> เขาก็จะไม่เมตตาเราจริงไหมล่ะ โอเค ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับ ที่ไปทำบุญหรือไม่ได้ไปทำบุญก็ยกมือสาธุอนุโมทนาอยู่ที่บ้านก็ได้กุศลแล้วนะครับสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเนี่ย ได้กุศลแล้วนะครับ นะพระในบ้านเราก็เปลี่ยนน้ำ ถวายอาหารนะครับ นะจุดธูปเทียนบูชาที่บ้านก็ได้นะครับบุญอยู่ที่ไหนครับอยู่ในใจของเราครับ ไม่คิดร้ายใครไม่ด่าคนโน้นไม่ นินทาคนนี้ เราก็ได้บุญแล้ว เออถือว่าได้ถือศีลห้าแล้วถึงแม้